ไม่มีอาการหน้าท้องขยายเหมือนกับคนท้อง จึงดูไม่ออกหรือคิดว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น หรือคิดไปว่าเป็นเพราะกินมากเกินไปจนทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น อ้วนขึ้น หรือบางคนที่อ้วนอยู่แล้วมีหน้าท้องใหญ่อยู่แล้ว 4. ใช้ชุดตรวจการตั้งครรภ์แต่ไม่พบว่ามีการตั้งครรภ์ ท้องไม่รู้ตัวมีจริงไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินข่าวหรือว่าได้ดูข่าวกันบ่อยๆนะคะ ว่ามีผู้หญิงสาวนะคะ ไปคลอดลูกในห้องน้ำหรือตามในที่ต่างๆ โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองเนี่ยตั้งครรภ์อาการท้องไม่รู้ตัวมันเป็นไปได้จริงไหม สาเหตุมันเกิดจากอะไรทำไมท้องแล้วไม่รู้ตัว โกหกหรือเปล่า ต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ บอกเลยว่ามันมีหลายสาเหตุมากที่ทำให้ท้องไม่รู้ตัว โดยที่เราเนี่ยก็นึกไม่ถึงผู้หญิงส่วนใหญ่เลยนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่ยังสาว ท้องสาวท้องแรกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังตั้งท้อง อาการท้องไม่รู้ตัวเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงแรกของการตั้งครรภ์หรือไปจนกระทั่งคลอดก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองท้องก็เป็นไปได้ โดยมีสูตินรีแพทย์ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าอาการท้องไม่รู้ตัวสามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย หรือบางคนไม่มีอาการใดๆเลยทำให้ว่าที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ไม่สงสัยหรือรู้เลยว่าตัวเองกำลังตั้งท้องอยู่ในช่วงแรก แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันไปตามปกติ กว่าจะไปรู้อีกทีก็ตั้งท้องประมาณ 6 สัปดาห์แล้ว แล้วก็พบว่าบางคนนะคะ กว่าจะรู้ว่าตัวเองตั้งท้องเนี่ยก็เมื่อเจ็บท้องจะคลอดแล้ว อันนี้ก็เป็นไปได้ ทั้งนี้นะคะดร.ไบรอันจิก สูตินรีแพทย์ ผู้ก่อตั้งคลินิกด้านการผดุงครรภ์ Fair Oak Women's Health ในสหรัฐอเมริกาได้ระบุว่าสถิติพบว่าผู้หญิง 1 ใน 500 ราย ไม่รู้ว่าตัวเองท้องจนกระทั่งตั้งครรภ์ได้ประมาณ 5 เดือน และจำนวน 1 ใน 7,200 ราย ไม่รู้ว่าตัวเองท้องจนกระทั่งเจ็บท้องคลอดลูกออกมา และในประเทศไทยเองนะคะ ศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษ ลุมพิกานนท์ ประธานราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย ได้เคยให้ความรู้เกี่ยวกับอาการแม่ท้องไม่รู้ตัว ผ่านทาง Daily News ออนไลน์ไว้นะคะว่า ท้องไม่รู้ตัวเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ หากฝ่ายหญิงไม่ใส่ใจการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเอง โดยสาเหตุที่ทำให้คุณแม่นะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์อาจเกิดขึ้นได้จากการที่ไม่ได้สังเกตอาการดังต่อไปนี้ค่ะ 1 นะคะ ไม่ทันได้สังเกตอาการผิดปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ในขณะตั้งครรภ์ อาการที่แสดงว่ากำลังมีการท้องหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นของคุณแม่แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แตกต่างกันออกไป โดยในช่วงระยะสัปดาห์แรกนะคะ ว่าที่คุณแม่บางคนเนี่ยอาจไม่มีอาการแสดงออกอะไรเลย จนไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ก็เลยไม่รู้นะคะว่าตัวเองเนี่ยตั้งท้อง บางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองอ้วนขึ้น ก็เลยไม่ได้สงสัยว่าตัวเองมีการตั้งครรภ์ และบางคนนะคะไม่ได้มีอาการแพ้ท้องอะไรเลย หรือมีอาการแพ้ท้องเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็เลยคิดว่าน่าจะมาจากสาเหตุอื่นๆ เช่นความเครียด พักผ่อนน้อย หรือไม่สบาย และอาการแพ้ท้องส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงอายุครรภ์ประมาณ 3-4 เดือน ช่วงต้นๆ ช่วงไตรมาสแรกเท่านั้น แล้วก็หายไป หรือในอายุครรภ์ประมาณ 4-5 เดือนแรกนะคะ ที่คุณแม่ตั้งครรภ์จะรู้สึกได้ว่ามีอาการลูกดิ้นหรือลูกขยับตัว แต่กับคุณแม่บางคนนะคะ ที่ไม่เคยมีลูกมาก่อน อาจจะไม่รู้สึกถึงอาการลูกดิ้นในท้องนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจคิดไปว่ามีความผิดปกติของระบบทางเดินอาหาร เช่นมีปัญหาลำไส้ท้องไส้แปรปรวนนะคะ จึงไม่ได้คิดว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น มันจึงสามารถเป็นไปได้นะคะ ว่าตลอด 8-9 เดือน คุณแม่อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ กว่าจะรู้ตัวอีกที ก็เริ่มมีอาการเจ็บท้องใกล้คลอดก็เป็นไปได้ 2. ประจำเดือนขาดหายไป แต่คิดว่าเป็นจากสาเหตุอื่น ถึงแม้ว่าอาการประจำเดือนขาดนะคะ จะเป็นอาการสำคัญของการตั้งครรภ์ แต่อาการที่ประจำเดือนไม่มา ประจำเดือนขาดหายไป ก็ไม่ได้มีสาเหตุมาจากการตั้งครรภ์เพียงอย่างเดียว อาจจะมีสาเหตุอื่นๆก็ได้ เช่น น้ำหนักตัวเพิ่ม น้ำหนักตัวลดมากกว่าปกติ มีความเครียด กังวล พักผ่อนน้อย นอนดึก หรือเจ็บป่วยไม่สบาย รวมไปถึงการกินยาเม็ดคุมกำเนิดด้วย ก็สามารถทำให้ประจำเดือนขาดหายไปได้ หรือบางคนเนี่ยมีประจำเดือนที่ผิดปกติ ประจำเดือนไม่สม่ำเสมออยู่แล้ว พอประจำเดือนขาดหายไปจึงไม่ทันคิดว่าตัวเองมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น 3. มีขนาดท้องที่เล็กมาก ว่าที่คุณแม่บางคนนะคะ ขณะตั้งครรภ์เนี่ยมีขนาดท้องที่โตขึ้นเพียงเล็กน้อย ไม่มีอาการหน้าท้องขยายเหมือนกับคนท้อง จึงดูไม่ออกหรือคิดว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น หรือคิดไปว่าเป็นเพราะกินมากเกินไปจนทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น อ้วนขึ้น หรือบางคนที่อ้วนอยู่แล้วมีหน้าท้องใหญ่อยู่แล้ว จึงทำให้ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้อง 4. ใช้ชุดตรวจการตั้งครรภ์แต่ไม่พบว่ามีการตั้งครรภ์ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ การใช้ชุดตรวจการตั้งครรภ์เนี่ย ถ้าใช้ถูกต้องนะคะ ความแม่นยำจะมากถึง 90% และในบางกรณีนะคะ พอตรวจแล้วเนี่ย มันขึ้นที่ตัว C ขีดเดียวก็แสดงว่าไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น ทำการทดสอบที่เร็วเกินไป การทิ้งชุดตรวจไว้นานเกินไปทำให้ประสิทธิภาพในการตรวจลดลง หรือการดื่มน้ำเยอะทำให้ระดับฮอร์โมน HCG ในปัสสาวะลดลง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มีผลทำให้การตรวจนั้นคลาดเคลื่อนได้ แต่ถ้าในกรณีที่ตรวจแล้วไม่มีขีดอะไรขึ้นเลย นั่นแสดงว่าชุดตรวจนั้นเสียหรือว่าหมดอายุแล้ว หรืออาจจะเกิดความผิดพลาดในขั้นตอนของการเก็บปัสสาวะ แล้วก็ไม่ได้ทำการตรวจซ้ำอีกนะคะ จึงทำให้เข้าใจว่าตัวเองนั้นไม่ได้ตั้งครรภ์ และนี่นะคะก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หญิงตั้งครรภ์หรือคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าอาการประจำเดือนขาดนะคะ จะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เป็นสัญญาณอันดับแรกเลยนะคะ ของการตั้งครรภ์ แต่นอกเหนือจากอาการประจำเดือนขาดแล้วนะคะ ก็ยังมีสัญญาณอื่นๆอีกนะคะ ที่บ่งบอกได้ว่าอาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น เช่น น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น มีอารมณ์แปรปรวน ปัสสาวะบ่อย ปวดหัว ปวดหลัง เจ็บหน้าอก คัดตึงเต้านม ปานนมหรือว่าหัวนมมีสีเข้มขึ้น แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือที่เรียกว่าอาการแพ้ท้อง และอาการต่างๆที่กล่าวมานะคะ เป็นอาการที่สามารถพบได้ในระยะแรกของการตั้งครรภ์ และคุณแม่แต่ละคนนะคะ ก็จะมีอาการต่างๆที่แสดงออกมาแตกต่างกันไปค่ะ บางคนนะคะ อาจจะมีทุกอาการที่กล่าวมา หรือบางคนอาจจะมีอาการเพียง1หรือ2อาการก็ได้ ซึ่งในบางอาการก็อาจทำให้ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นอาการท้องไม่รู้ตัวสำหรับว่าที่คุณแม่จึงสามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นนะคะ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์และเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนขณะตั้งครรภ์ทั้งกับตัวคุณแม่แล้วก็ลูกน้อยในครรภ์นะคะ ในกรณีที่วางแผนที่จะตั้งครรภ์หรือรู้ตัวว่ามีเพศสัมพันธ์ที่มีความเสี่ยงไม่ได้ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่ได้คุมกำเนิด ว่าที่คุณแม่นะคะ ควรจะหมั่นสังเกตร่างกายตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าพบว่าตัวเองเนี่ยมีความผิดปกติของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป หากมีอาการคล้ายคนท้องแต่ไม่แน่ใจ ก็สามารถตรวจเช็คได้ด้วยการใช้ชุดตรวจปัสสาวะ และต้องใช้ด้วยความถูกต้องตามคำแนะนำข้างบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะได้ผลที่ค่อนข้างแม่นยำสูงถึง 90% ค่ะ แต่ถ้าหากว่าตรวจปัสสาวะด้วยตัวเองแล้วยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าผลเนี่ยมันเป็นบวกจริงไหมหรือมันเป็นลบจริงหรือเปล่า และประจำเดือนก็หายไปด้วยนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยง ถ้าไม่มั่นใจนะคะ ก็ให้ไปพบหมอที่โรงพยาบาลหรือคลินิกเลยค่ะ คุณหมอจะได้ตรวจร่างกาย ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะซ้ำให้มันแน่ใจกันไปเลยนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีการตั้งครรภ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย